สวัสดีครับคอบอลทุกท่านคลิปนี้เรามาดูทีมที่อาจจะเป็นม้ามืดในฟุตบอลโลกหนนี้ พวกเขาอาจจะสร้างความยากลำบากให้กับทีมยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลโลกหนนี้ก็ได้ มาดูกันครับว่ามีทีมอะไรกันบ้าง ก่อนพูดคุยกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป เรามาเริ่มกันที่ทีมแรกเซเนกัลทีมอันดับที่ สิบแปด ของโลก และทีมอันดับที่ หนึ่ง ของทวีปแอฟริกา เซเนกัลพวกเขาเคยสร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลก สองพันสอง มาแล้ว โดยเขี่ยฝรั่งเศสแชมป์เก่าตกรอบและทะลุเข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย ก่อนจะแพ้ให้กับทีมชาติตุรกีไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในรอบคัดเลือกรอบแรกโซนแอฟริกาพวกเขาจับสลากอยู่สายไม่แข็งนัก อยู่สายเดียวกับโตโกนามิเบียและคองโก โดยสามารถเป็นแชมป์ของกลุ่ม โดยชนะถึง ห้า นัดเสมอ หนึ่ง นัด ในรอบเพลย์ออฟพวกเขาสามารถเอาชนะทีมชาติอียิปต์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ หลังสองนัดเสมอกันในเวลา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โดยชนะในการดวลจุดโทษผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ได้สำเร็จ เซเนกัลพวกเขาอาจจะสร้างความยากลำบากให้กับทีมยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลโลกหนนี้อีกครั้งก็ได้ นักเตะเซเนกัลทั้งหมดเล่นอยู่ในลีกใหญ่ของยุโรป โดยฟุตบอลโลกหนนี้พวกเขาจับสลากอยู่สายเดียวกับกาตาร์ เอกวาดอร์ และเนเธอร์แลนด์ พวกเขาอาจจะเขี่ยทีมยักษ์ใหญ่ของกลุ่มอย่างเนเธอร์แลนด์ตกรอบก็เป็นไปได้ โดยพวกเขาอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ตั้งแต่นัดแรกก็เป็นไปได้ โดยพบกับเนเธอร์แลนด์ตัวเต็งของแชมป์กลุ่มนี้ นักเตะคนสำคัญของทีมเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซาดิโอมาเน่ ดาวยิงจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ทีมต่อมาทีมชาติเม็กซิโก ทีมอันดับที่ สิบสาม ของโลกจากการจับอันดับฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งล่าสุด เม็กซิโกผ่านฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วถึง สิบเจ็ด ครั้ง เม็กซิโกเป็นมหาอำนาจของโซนคอนคาเคฟและประสบความสำเร็จมากที่สุดในทวีป โดยพวกเขาได้แชมป์คอนคาเคฟโกลด์คัพถึง สิบเอ็ด สมัย นักเตะส่วนใหญ่ของเม็กซิโกเล่นอยู่ในลีกภายในประเทศ มาจากสองสโมสรใหญ่อย่างคลับอเมริกาและปาซูก้า ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟพวกเขาจบอันดับที่สองของกลุ่ม ผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาพวกเขาตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการแพ้ให้กับบราซิล ศูนย์ประตูต่อสอง นักเตะคนสำคัญของทีมนั่นคือราอูล กิมิเนส ดาวยิงจากวูฟแฮมตัน ฟุตบอลโลกหนนี้พวกเขาจับสลากอยู่สายเดียวกับอาร์เจนตินา ซาอุ และโปแลนด์ เม็กซิโกกับโปแลนด์น่าจะแย่งเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม ส่วนแชมป์กลุ่มน่าจะเป็นอาร์เจนตินา ทีมต่อมาที่อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลกหนนี้คือทีมชาติญี่ปุ่น ทีมอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกจากการจัดอันดับฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งล่าสุด ญี่ปุ่นผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายมาแล้วถึง เจ็ด ครั้ง ญี่ปุ่นเป็นทีมที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด พวกเขาอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลกหนนี้ก็ได้ ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาพวกเขาทะลุเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก่อนจะแพ้ให้กับเบลเยียมทีมอันดับที่หนึ่งของโลกในเวลานั้น อย่างน่าเสียดายไป สอง ประตูต่อสาม ญี่ปุ่นพวกเขาเล่นบอลเป็นระบบไม่มีซุปเปอร์สตาร์ของทีม และเล่นบอลเท้าสู่เท้าได้ดี ฮาจิเมะโมริยาสึเรียกนักเตะ สิบเก้า จาก ยี่สิบหก คนที่เล่นอยู่ในลีกใหญ่ของยุโรป นำโดยนักเตะที่กำลังฟอร์มดีอย่างคาโอรุมิโตมะจากไบรตันและนักเตะตัวเก๋าอย่างมายะโยชิดะจากซามโดเรีย พวกเขาอาจจะสร้างความยากลำบากให้กับทีมชาติสเปนและเยอรมันในฟุตบอลโลกหนนี้ก็ได้ ศักยภาพของนักเตะญี่ปุ่นก็ไม่ได้เป็นรองมากนัก และทีมสุดท้ายคือทีมชาติเดนมาร์กทีมอันดับที่สิบของโลกจากการจัดอันดับฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งล่าสุด ถ้าไม่นับกาตาร์เจ้าภาพเดนมาร์กคือชาติแรกที่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ ในรอบคัดเลือกโซนยุโรปพวกเขาสามารถเอาชนะเก้าจากสิบนัดและสามารถตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นชาติแรก เดนมาร์กเคยสร้างเทพนิยายในฟุตบอลยูโรปี หนึ่งเก้าเก้าสอง มาแล้วด้วยการเป็นแชมป์โดยการเอาชนะเยอรมันในนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับโครเอเชียในการดวลจุดโทษหลังจากเสมอกันในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นักเตะคนสำคัญของทีมนั่นคือคริสเตียน อีริคเซนกองกลางจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นหัวใจในแดนกลางของเดนมาร์ก แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าใครจะเป็นม้ามืดในฟุตบอลโลกหนนี้พูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องโลกลูกหนังด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ